สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องเร็วโหดเหมือนโกรธเธอ เรื่องราวเกี่ยวกับนักเรียนหนุ่มม.ปลาย ที่เขามีความฝัน อยากจะเป็นแชมป์ sport stacking ระดับโลก แต่ความฝันของเขาครูกลับไม่เข้าใจ และดูถูกว่าเขาจะต้องไปเป็นแค่พนักงานประกอบของบนสายพาน ที่ต้องใช้ความเร็วเท่านั้นทำให้เขาพยายามทำให้ครูเห็นว่าเขาทำได้ และก็จะทำได้ดีด้วย โดยในการแข่งขันทุกๆ ครั้ง เขาจะมีแฟนสาวคอย support อยู่ข้างหลังเสมอ และเขาก็ยังมีโค้ชที่มาสอนเล่น sport stacking อายุเพียง 10 ขวบเท่านั้น เขาจะแข่งขันชนะได้เป็นแชมป์ระดับโลกไหม เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกันก๊อกก๊อกก๊อกเบื่อไหมโฆษณากวนใจ ขัดจังหวะเวลาดูคลิป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดขอแนะนำ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 14 บาทเท่านั้น หรือแบบรายเดือน 59 บาท มีทั้ง YouTube และ Netflix ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมาก ๆ แค่แอดไลน์มาที่ @duckpm หรือสแกนจาก QR Code ที่หน้าจอนี้ได้เลยจ้า ทาง Duck Duck Premium มีฐานลูกค้ามากกว่า 20,000 คน มีบริการแจ้งเตือนหมดอายุอัตโนมัติ หากใกล้ถึงวันหมดอายุ ต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดยาวๆ อย่าลืมแอดไลน์มาได้เลยที่ @duckpm เริ่มเรื่องกันที่ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ครูสมรครูแนะแนวเรียกนักเรียนแต่ละคนเข้ามาถาม ว่าเรียนจบไปแล้วอยากเป็นอะไร นักเรียนแต่ละคนก็ต่างบอกความฝันของตัวเอง อยากเป็นนักแกะสลักหิมะบ้าง อยากเที่ยวรอบโลกบ้าง อยากเป็นศิลปินโกอินเตอร์ อยากสกรีนเสื้อขาย แต่ละคนที่พูดมาครูสมรก็ขัดทุกคน แถมยังดูถูกในความฝันของเด็กนักเรียนอีกด้วย มาถึงหนุ่มคนสุดท้ายเขาชื่อว่าเกาครูเปลี่ยนคำถามใหม่ ให้เกาบอกในสิ่งที่ตัวเองถนัด เกาก็บอกว่าเขาเล่น sport stacking หรือที่ทุกคนรู้จักกันในเกมเรียงแก้ว ครูสมรก็เลยบอกกับเกาว่าให้เลิกเล่นซะ อยากมีชีวิตไปจบที่โรงงานประกอบของบนสายพานหรอ เกาก็เลยว่าต่อให้ครูไปทำงานประกอบของบนสายพาน ครูก็ทำไม่ได้เร็วเท่าพวกเขา เพราะว่าแต่ละคนจะถนัดไม่เหมือนกัน ตัดมาที่ห้องเรียนระหว่างที่เกานั่งซ้อม stacking อยู่คนเดียว เขาก็ได้เจอกับนักเรียนสาวที่ชื่อว่าเจ เป็นเด็กนักเรียนสาวลูกครึ่งที่อยู่ไทยมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่เก่งภาษาไทยสักที เจเข้ามาดูต้นไม้ที่เธอปลูกไว้หลังห้อง ทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกัน และการที่ได้คุยกันครั้งนี้ เกาก็ได้พบว่าพอเขาได้พูดคุยกับเจแล้ว มันทำให้เขาเล่น stacking ได้ไวขึ้น จนได้เป็นสถิติใหม่ของตัวเองขึ้นมา ในเวลา 8.56 วิ เวลาผ่านไปจนทั้งคู่เรียนจบม.ปลาย เจก็ยังคอยอยู่เป็นเพื่อนเก่า ในช่วงเวลาที่ซ้อม stacking ตลอดเวลา ตอนนี้เจเข้าเรียนมหาลัยแล้ว ส่วนเกาก็ยังคงหนักแน่นกับการซ้อม stacking อยู่ และความสัมพันธ์ของทั้งสองคนมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนเกาตัดสินใจขอเจเป็นแฟน เกาลงแข่ง stacking จนได้เวลาที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เขาทำเวลาได้แค่เพียง 6.145 วิเท่านั้น แต่เป้าหมายของเกาเขาอยากจะทุบ world record ทำลายสถิติโลกให้ได้ ถ้าเขาทำได้ก็จะได้รายได้จากสปอนเซอร์ และการที่เกาทำลายสถิติโลกได้นั้น เขาจะต้องทำให้ได้น้อยกว่า 4.753 วินาที หลังจากที่เกาบอกเป้าหมายในชีวิตของเขาให้เจฟังแล้ว เจด้วยความที่รักเกาและอยากสนับสนุนความฝันของเกา เธอก็ยอมทำทุกอย่างแทนเกา และคอยดูแลเกาอยู่ไม่ห่าง ทั้งสองคนตัดสินใจช่วยกันหาเงินเพื่อผ่อนบ้าน และแยกไปอยู่กันแค่สองคน เพราะว่าตอนนี้เกาอาศัยอยู่กับแม่ แม่เขาเปิดร้านขายอาหาร ก็เลยต้องเรียกใช้เกาอยู่บ่อยครั้งทำให้เกาไม่มีสมาธิในการซ้อม ตัดมาที่เกาและเจย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่ เจก็จะพยายามไม่ส่งเสียงดัง และทำทุกอย่างให้เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อไม่ให้ไปรบกวนสมาธิของเกา เจต้องคอยไล่ปิดน้ำในบ้าน เพื่อไม่ให้ปั๊มน้ำทำงาน เพราะเสียงปั๊มน้ำจะไปทำลายสมาธิเกา และทุกอย่างที่เจทำนั้น สุดท้ายมันก็ช่วยให้เกามีสมาธิขึ้นมากจริงๆ เกาสามารถทำสถิติได้ 4.744 วินาที ซึ่งมันน้อยกว่าสถิติโลกที่มีอยู่ตอนนี้แล้ว และการที่เขาได้สถิติโลกใหม่ทำให้เขามีชื่อเสียงในวงการ stacking เพียงข้ามคืน หลังจากนั้นก็ได้มีทัวร์นาเมนต์จากต่างประเทศ ที่ให้ทุกคนในโลกเข้าร่วมแข่งขัน โดยไม่ต้องเดินทางไปแข่งถึงที่ แต่ให้ถ่ายคลิปส่งไปแข่งขันได้จากที่บ้านแทน และผู้ที่ชนะแต่ละประเภทในการแข่งขัน จะต้องเดินทางไปที่อเมริกา และประเทศต่างๆ ต้องเซ็นสัญญากับสปอนเซอร์ เพื่อทำการเผยแพร่กีฬา stacking เป็นเวลาทั้งหมด 3 ปี เกาที่ได้รับข่าวสารทั้งหมดแล้ว เขาก็เริ่มมีเป้าหมายใหม่ ที่จะส่งคลิปไปเข้าแข่งขันทันที เกาหมกมุ่นกับการซ้อมทั้งวันทั้งคืน เพื่อที่จะได้เวลาที่ดีที่สุด ส่วนทางด้านเจเธอต้องคอยรับผิดชอบงานบ้านทุกอย่างในบ้าน และต้องทำให้เงียบที่สุด แม้กระทั่งจิ้งจกที่เจกลัวมากๆกำลังจะวิ่งเข้าหา เจก็ต้องยอมปิดปากและกรี๊ดในใจให้เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ในระหว่างนั้นเองเจก็รู้สึกว่าเธอต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวทำอะไรคนเดียวแบบเหงาๆ มีแค่เพื่อนสนิทของเธอที่คอยโทรคุยและปรึกษา เจแทบจะไม่ได้ปรึกษาปัญหาชีวิตของตัวเองให้เกาได้ฟังหรือช่วยหาทางออกเลย เจต้องออกไปดูหนังคนเดียวช้อปปิ้งคนเดียว จนเธอเริ่มรู้สึกว่าเธอเองก็อยากทำตามความฝันของตัวเองบ้าง ซึ่งความฝันของเจนั้นก็คือการได้เป็นแม่คนนั่นเอง กลับมาที่เกา หลังจากที่เขาได้แชมป์สถิติโลก เขาก็มาเป็นโค้ชสอน sport stacking ให้กับเด็กๆ และในวันนี้เขาก็ได้มาเจอกับเด็กสาวคนหนึ่งที่มาประกาศกลางห้องเรียนว่าจะล้มสถิติของเก่าให้ได้ เธอชื่อว่าไผ่หลิว หลังจากการสอนเสร็จเจ้าของโรงเรียนก็เข้ามาหาเจ และเปิดคลิปหนุ่มน้อยวัย 10 ขวบจากประเทศโคลัมเบียที่เล่น sport stacking ทำลายสถิติของเกาไปแล้วด้วยเวลา 4.699 วินาทีเกาที่เห็นแบบนั้นเขาก็ยิ่งตั้งหน้าตั้งตาซ้อมพอเหลือเวลาไม่ถึง2 เดือนในการส่งคลิปเข้าแข่งขันเกาพยายามทำให้ไวที่สุดแต่ทำเท่าไหร่มันก็ได้ไม่น้อยกว่า 4.7 วินาทีสักครั้งเช้าวันต่อมาเกามองหาเจเพราะว่าเสียงปั๊มน้ำมันดังและก็ได้รู้ว่าเจหายไปจากบ้านแล้วทางด้านเจเธอมาขออาศัยอยู่กับเพื่อนสนิทของเธอและยิ่งเธอเห็นว่าเพื่อนของเธอมีลูกแล้วมันยิ่งกระตุ้นให้เธออยากมีลูกบ้างกลับมาที่เกาพอรู้ว่าเจออกจากบ้านเขาก็ไม่ได้คิดที่จะตามหาเจเพื่อที่จะให้เจกลับมาแต่อย่างใดและการที่เจไม่อยู่ทำงานบ้านให้เขาแล้วเขาก็เลยต้องไปหาจ้างแม่บ้านมาและแม่บ้านคนนี้เธอชื่อว่าเมทันเป็นแม่บ้านของโรงเรียนที่เกาไปสอน sport stacking นั่นเองเกาให้เมทันดูแลงานบ้านพร้อมกับทำทุกอย่างให้เงียบๆรวมไปถึงการควบคุมเสียงของปั๊มน้ำด้วยซึ่งเมทันก็สนับสนุนการแข่งขัน sport stacking ของเกาเป็นอย่างดีและเมทันก็ได้หาคนมาช่วยเกาอีก2 คนนั่นก็คือลุงคนขับรถและครูสอนภาษาเพราะว่าเกาต้องใช้ภาษาถ้าเขาชนะการแข่งขันแต่ถึงเมทันจะดูแลเกาได้ดีแค่ไหนเธอก็ไม่รู้ว่าเกาแพ้นมวัวเพราะทุกครั้งเจจะเป็นคนจัดการเรื่องอาหารการกินให้กับเกาเจจะรู้ทุกอย่างว่าเกาชอบกินอะไรหรือกินอะไรไม่ได้ทำให้เกาที่กินนมวัวเข้าไปจนแพ้ก็เลยเข้าโรงพยาบาลตัดมาที่เจเธอมาวางแผนฝากไข่ที่คลินิกเพื่อที่จะได้ทำเด็กหลอดแก้วเจที่รู้เรื่องเกาเข้าโรงพยาบาลเธอก็เลยกลับมาหาเกาที่โรงพยาบาลเจบอกกับเกาว่าเธอจะสอนให้เกาดูแลตัวเองพอถ้าเกาชนะและต้องย้ายไปอยู่ที่อเมริกาเกาจะต้องดูแลตัวเองให้ได้หลังจากที่เธอสอนทุกอย่างให้เกาหมดแล้วเธอก็จะไปหลังจากที่เกาหายดีออกจากโรงพยาบาลเจก็พาเกามาเริ่มที่การเลือกซื้อนมที่ตัวเองกินได้ของใช้ที่ต้องใช้ในทุกๆวันการล้างห้องน้ำล้างจานซักผ้าตากผ้าและปูที่นอนการที่เกาต้องมาเรียนรู้ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เขารู้ว่าตลอดเวลาที่เจต้องทำแบบนี้ทุกๆวันนั้นเจเหนื่อยและล้าแค่ไหนตอนมืดเจบอกกับเกาว่าเธอจะขายบ้านหลังนี้แต่เกาเขาก็ยังรักเจอยู่เขาไม่ยอมเซ็นหนังสือมอบอำนาจที่เจเอามาให้เซ็นเกาลุกขึ้นมาพร้อมกับเผาใบมอบอำนาจทิ้งซะเลยแต่เจก็ไม่ย่อท้อเธอพยายามหาคนมาซื้อบ้านหลังนี้ต่อพอเจหาคนมาดูบ้านก็เห็นว่าเกาทำการเปลี่ยนลูกบิดบ้านไปซะแล้วทำให้เจเข้าบ้านไม่ได้ทางด้านเกาที่ตอนนี้เขาแทบจะไม่มีสมาธิในการซ้อม sport stacking เลยและเขาก็ยังได้รู้อีกว่าหนุ่มน้อยวัย10 ขวบนั้นทำเวลาลดลงเรื่อยๆทำให้ตอนนี้เกาเริ่มท้อขึ้นมาแล้วตัดมาตอนเย็นหลังจากที่เกากลับมาจากการสอนเขาก็เห็นว่าเจเอาคืนเขาโดยการเปลี่ยนประตูบ้านทั้งบานทำให้เกาเข้าบ้านไม่ได้ และเกาก็ต้องกลับไปขอแม่อยู่ด้วย ตัดมาที่แม่ชวนเกามาทำบุญ แม่บอกเกาว่าเธอพาเกามาทำบุญเพราะอยากให้เกาเล่นแก้วได้ไวขึ้น เธอยอมให้เกาเอาเวลาเล่น sport stacking ทั้งวันทั้งคืน ถ้าไม่ชนะเธอก็ไม่ยอม เกาที่ได้ฟังแบบนั้นเขาก็รู้สึกฮึดสู้อีกครั้งเพราะอย่างน้อยก็ยังมีแม่ที่คอย support ความฝันของเขามาตั้งแต่เด็กๆ เกาโทรกลับไปหาเจ เกาบอกขอโทษเจที่เขาขโมยเวลาของเจไป เขายังรักเจอยู่และไม่อยากเสียเจไป เจก็เลยว่าที่เธอขายบ้าน เธอคิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคนแล้ว ตัดมาที่เกามาคุยกับไผ่หลิว เกาได้เห็นคลิปการเล่น sport stacking ของไผ่หลิว ก็ถึงกับอึ้งไปเลย เพราะไผ่หลิวทำเวลาได้ดีมากๆ ดีกว่าหนุ่มน้อยโคลัมเบียเจ้าของสถิติโลกตอนนี้ด้วยซ้ำ ไผ่หลิวทำเวลาได้ถึง 3.876 วินาทีเท่านั้น ไผ่หลิวสอนเกาว่าถึงเราจะเก่ง ก็ไม่จำเป็นต้องอวดหรือโชว์ให้ใครรู้ เธอจะอวดหรือให้ดูแค่คนที่เธออยากให้ดูเท่านั้น ว่าเธอเล่นได้เก่งมาก และสุดท้ายไผ่หลิวก็ได้มาเป็นโค้ชให้กับเกา โดยที่มีแม่เมทันและเจ้าของโรงเรียน มาคอยช่วย support อยู่ด้วย ไผ่หลิวเล่าให้เกาฟัง ว่าเธอทำ stacking ได้เวลาดีที่สุด ตอนที่พ่อกับแม่ของเธอกำลังจะหย่ากัน หลังจากที่เกาได้ฟังและรู้ว่าไผ่หลิวทำ stack ได้ดี ตอนที่ชีวิตมีปัญหา ในขณะเดียวกันเกาก็ได้รู้ว่ามีคนตัดสินใจจะซื้อบ้านหลังนี้ เกาเดินไปที่ห้องซ้อม เกาคิดว่าเขาจะต้องชนะการแข่งขันให้ได้ เพื่อที่จะได้เอาเงินรางวัลมาซื้อบ้านหลังนี้เอาไว้เอง และสุดท้ายเขาก็ทำเวลาได้ไวกว่าหนุ่มน้อยโคลัมเบียได้สำเร็จ เกาส่งคลิปนั้นเข้าไปแข่งขัน และหลังจากที่เกาขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของสถิติ หนุ่มน้อยโคลัมเบียรู้เข้า เวลาที่ส่งเข้าแข่งขันก็ยังเหลืออยู่ เขาก็เลยคิดที่จะสู้กลับและทำเวลาได้ดีกว่าเกา อยู่ที่เวลา 4.456 วินาที แต่พออัดคลิปเสร็จ หนุ่มน้อยกลับเลือกที่จะไม่อัปโหลดคลิปเพื่อส่งไปแข่งขัน หนุ่มน้อยโคลัมเบียให้เหตุผลกับแม่ของเขา ว่าถ้าเขาชนะ เขาก็จะไม่ได้อยู่ที่บ้าน เขาอยากอยู่บ้านกับแม่ และสุดท้ายเวลาในการส่งคลิปก็หมดลง เกาก็ได้กลายเป็นผู้ชนะและได้อันดับหนึ่งของโลกไป ตัดมาที่เจเข้ามากอดเกาและแสดงความยินดีกับเกา เการ้องไห้ขอโทษเจ เขารู้สึกผิดที่ไม่เคยสนใจเจเลย และในวันนี้เจกับเกาได้มาเจอกันที่กรมที่ดิน เจได้ทำการซื้อบ้านหลังนี้ไว้เองแล้ว เกาบอกกับเจว่าตอนที่เขาไม่อยู่ ต้องไปทัวร์3 ปี เจมาที่บ้านได้ตลอด ให้คิดว่าเป็นบ้านของเรา และเกาก็ส่งกุญแจบ้านกลับคืนให้กับเจ ทั้งสองคนก็ยิ้มให้กัน และพากันแยกย้ายไปบ้านใครบ้านมัน และตอนนี้เกาก็กลายเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ทำทุกอย่างได้แบบที่เจสอนเอาไว้ และเขาก็ยังคงคิดถึงเจอยู่ตลอด จบลงไปแล้วสำหรับเร็วโหดเหมือนโกรธเธอ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย